อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนี่แหละ ก็
พี่เหน่งก็เลยได้ทำการฟ้อง
ทำการ ฟ้
<laughs>
องเลย
ฟ้องใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม
ค่ะ
FC อาจจะ คิดถึงนะครับ หายไปไหนมาช่วงนี้นะครับ ก็เสียงก็ยัง แห้งๆอยู่ อาจจะเป็นช่วงที่เราไปเข้าดาวนั่นแหละ เข้าดาวเสร็จแล้วก็กลับมามันก็เลยเพลียๆนะครับผม
เดี๋ยวจะได้ไปอีกนะกรุงเทพอะ
เดี๋ยวจะได้ไปกรุงเทพอีกนะครับ FC ก็ อัปเดตความคืบหน้านะครับ FC สถานการณ์ ช่วงนี้นะผม พอดีว่า มีเรื่องจะเล่าให้ FC ได้ฟัง นะครับ คือหลาย วันก่อนน่าจะเป็นอาทิตย์แหละ มี FC ส่งข้อความมานะครับ บอกว่าช่องช่องหนึ่งอ่ะเป็นช่องของพี่เหน่งหรือเปล่า ได้มีการนำคลิปนำมาลงใหม่ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคยเห็นคลิปนั้นแล้ว
อืม
ในเวลาช่วงก่อนๆเนี่ยทำไมช่วง เดือนที่แล้วเนี่ยทำไมถึงมาลงซ้ำอีก ประมาณนั้น แล้วก็เป็นเพจที่คนติดตามก็ยังใหม่อยู่ ผมก็เลยเข้าไปดูนะครับ ก็สรุปได้ว่าเป็นเพจเหมือน ประมาณว่าเป็นเหมือนว่า FC นะครับ เป็นเขียนว่า MAYDAY STORY แฟนอะไรประมาณนี้ กึ่งประมาณว่าเป็น FC แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้จักเขา แล้วทีนี้เนี่ยในหัวข้อตรงหน้าปกก็มี เกี่ยวกับว่ายอดสับถึง เป็นเหมือนกับว่าหน้าปกของ YouTube ของเราเนะ่ะเอาไปแปะ ผมก็เลยคิดว่า โอเค ตอนนี้ยังไม่เกิดความเสียหายนะครับ FC กับช่องเพจช่องนี้ในแพลตฟอร์มโซเชียลอันนึง ซึ่งสีฟ้าแล้วกัน เพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นชื่อเนี่ยบางที YouTube มันจะเหมือนกับว่ามันไม่ชอบนะครับผมเอาเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลสีฟ้าแล้วกัน เอาหน้าปกของเราเนี่ยไปแปะ เอาภาพเมย์กับผมเนี่ยไปแปะ แล้วก็ลงคลิปประหนึ่งว่าเหมือนก็เป็นช่องของเรา ตอนนี้คือยังไม่เกิดความเสียหาย แล้วก็ถ้ามองในแง่ดีก็คือช่วยโปรโมท ช่องของเรา แล้วก็ตัวตนของเราเกิดขึ้น แต่ว่า ผมมองว่าในอนาคตไม่รู้ว่าถ้าหากว่ายอดกดติดตามอะไรเยอะๆไปเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าจะเป็นการแอบอ้างเราหรือเปล่าในภายภาคหน้า
เพราะก็มี PFC นะคะส่งข้อมูลมาในแชทเนาะแล้วก็เหมือนไปสืบมาให้ด้วยนะ
อืม อืม
สืบมาว่าเออเนี่ย เขาทำเหมือนเป็นแฟนคลับของเรานะแต่ว่า ผู้ดูแลเนี่ยเหมือนอยู่กัมพูชาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เขาก็เลยพี่ FC ท่านเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงว่า จะเป็นบุคคลที่แอบอ้างมาเป็น FC ด้วยหรือเปล่าแต่ก็คือ เอารูปเอาทุกคลิปเอารูปคลิปอย่างเงี้ยค่ะมาลงใหม่
ครับ
มารีใหม่อะไรอย่างเงี้ยทำให้มันเหมือนกับเป็นการลงใหม่แต่จริงๆเป็นคลิปเก่าแล้วอะไรอย่างงี้ พี่ๆก็เป็นห่วงกันมา
ในหัวข้อก็เป็นแบบว่าก๊อปหัวข้อไปลงเลยนะไม่ได้เขียนว่า
อืม
ยินดีด้วยกับคุณเมย์คุณเหน่งนะคะที่ได้ไปทำนู่นทำนี่แล้วก็มีคำอธิบายอะไรประมาณเนี้ย แล้วมี FC หลายๆคนเข้าไปผมก็เห็นผมก็ ตกใจเพราะมีหลายคนก็สวัสดีค่ะคุณเหน่งยินดีด้วยนะคะอะไรเนี้ยในคอมเมนต์เยอะแยะ
ก็ได้ทำการค้นหาเพจ
อืม
ที่เกิดขึ้นเนาะว่ามีเพจไหนบ้างก็
ใช่
เริ่มต้นจากการ ที่ไป เริ่มต้นจากเพจเพจหนึ่งแล้วกัน พี่เหน่งทำยังไงนะ
ก็ ไปดูที่เพจ คนเข้าไปนะผมที่ FC เขาส่งข้อความมานั่นแหละแล้วก็อีกหลายๆหลายๆเพจเพราะว่าโอเคช่วงนี้เราว่างแล้วก็เลยเช็คดูพอเข้าไปเจอก็เจอเพจที่ว่านี่แหละนะผมก็ค้นดูว่าเอ๊ะมีชื่อนี้ไหมก็เจอก็ปรากฏว่า เป็นคลิปที่นำไปลงหลายๆคลิปอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนี่แหละ ก็
พี่เหน่งก็เลยได้ทำการฟ้อง
ทำการ ฟ้องเลย
<laughs> ฟ้องใคร
ฟ้องนั่นแหละแพลตฟอร์มสีน้ำเงินนะครับผมฟ้องเข้าไปนะครับผม
แต่ว่าไม่ได้เป็นการฟ้องที่สถานีตำรวจนะคะจะเป็นการฟ้องกับตัวระบบไปเอง
ใช่
กับตัวระบบโดยตรงก่อนเลย
ถามว่าพี่เหน่งเคยโดนเอารูปเนี่ยไปลงในเพจต่างๆฝ่ายตรงข้ามมีไหม ถามว่าเรารู้ไหมเรารู้นะครับ FC แต่เราก็รู้ว่า เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วเขาก็มาพูดว่าเราไงแต่ว่าเขาไม่ได้แบบว่าปลอมตัวว่าเป็นประหนึ่งเหมือนเป็นตัวเราไง นึกออกว่าตอนนั้นบางทีกลัวว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการเรียอะไร
อืม
เงินจาก FC หรือว่าไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าเกี่ยวกับ FC นะผมก็เลยทำการ ฟ้อง ไปที่แพลตฟอร์มสีน้ำเงินตัวนี้ซึ่งยอมรับนะครับว่าแพลตฟอร์มสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยเขามีความสามารถเรียกว่าใส่ใจเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์มากนะครับ ผมแจ้งไป ถ้าหากว่าผมมีต้นคลิปว่าเป็นของผมจริงๆเนี่ย ระบบเขาจะลบให้เลยนะครับผมไม่ถึงแม้ว่าจะไม่มีการแจ้งไม่มีอะไรก็แล้วแต่แต่เราแค่บอกว่าต้นคลิปเนี่ยอยู่ที่ไหน เป็นของเรา อันเนี้ยที่เขาเอาลงไปเนี่ยมันเป็นตัวก๊อปนะบอกเข้าไปประมาณ2วัน นานสุดจะ2วันประมาณเนี้ยเขาก็จะลบให้แทบจะทุกคลิปเลยที่มีการลงคลิปของผม ลงไปในแพลตฟอร์มนี้
ถือว่าเร็วอยู่เนาะ
เร็วครับแล้วก็ไม่ต้องมีการ เขาเรียกว่าอย่างในตัวแพลตฟอร์มสีแดงนะครับผมมันต้องเหมือนซ้ำกันแล้วก็โชว์ที่ของเราเนี่ย
ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 10% 100% เราถึงจะแจ้งได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ถ้าแพลตฟอร์มสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ย แค่เห็นว่ามันเหมือนกัน เราก็ส่งลิงก์ไปว่า ลิงก์นี้ ที่เพจนี้ Copy ต้นฉบับของเรานะ ส่งเข้าไปปุ๊บแทบจะ 100% นะ FC ผมแจ้งไป เขาก็จะทำการลบให้ จนตอนนี้เนี่ย ผมแจ้งลบไปประมาณ 4 ครั้ง 4-5 คลิป เขาก็บอก YouTube แพลตฟอร์มสีฟ้าเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้คือปิดทำการให้เข้าระบบของเพจนี้แล้ว
อืมก็คือไม่แน่ใจว่าแอดมินที่ดูแลเพจนั้นอยู่อะอาจจะเข้าตัวเพจนี้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาส่งจดหมายมาประมาณนี้เนาะ
เข้าไม่ได้แล้ว ใช่
เอออยากรู้ว่าตัวระบบ ที่แจ้งเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของแอปน้ำเงินน่ะ
อืม
มันเหมือนแอปแดงไหมที่ว่าให้แจ้งเตือนก่อนแล้วให้ทำการภายใน7 วันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีแค่ ตัวเลือกเดียวคือมันซ้ำก็คือแจ้งลบเลยเหรอ
ของตัวสีน้ำเงินเนี่ยคือเราแจ้งว่ามันซ้ำกันปุ๊บเขาก็ลบให้เลยแต่ว่าเขาจะมีจดหมายมาอยู่ว่าถ้าหากว่าเราจะถอนให้เขาก็ถอนได้ให้มีแบบฟอร์มมันจะเป็นแบบฟอร์มให้เรากรอก
อ๋อ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ
อืม
เป็นเสียงเป็น คลิปวิดีโออะไรพวกนี้ สามารถที่จะแจ้งไปที่แพลตฟอร์มสีน้ำเงินได้นะผมให้ทำการลบเลยนะผมก็
อืม
ค่อนข้างที่จะแบบว่าดีอ่ะ ไม่ต้องถ้าอย่างแพลตฟอร์มสีแดงใช่ไหมล่ะแพลตฟอร์มสีแดง มันดูเหมือนว่ามันต้องตรงกันก่อนแล้วก็แจ้งเรามาก่อนว่ามีคนทำซ้ำเรานะ เราถึงจะลบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับลบได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จริงๆ ตรงเนี้ยแอบบอกได้ไหม คือจริงๆอะมีสำนักข่าวเนี่ยแหละเคยติดต่อข้อความหาเพจเมย์กับพี่เหน่งมาเนาะว่าเขาอะอยากจะได้ตัวแถลง
อืม
ของคลิปคลิปหนึ่งในช่องเมย์เนี่ยแหละ
อืม
แถลงนะคะของลุงกับป้าเนี่ยแหละ ว่าเออจะขอจากคลิปเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แบบเป็นช่วงด่วนมากตอนนั้น
ใช่แล้วตอนนั้นอะเราก็เลยบอกว่าให้ไปขอที่ลุงกับป้าดีกว่าเพราะว่าคนในคลิปอะคือเป็นลุงกับป้าไง
ด่วนมาก คนต้นเรื่องดีกว่า ใช่
มันก็ คือปกติอะจะไม่ค่อยมีใครติดต่อมาซึ่ง มีสำนักงานสำนักข่าวอะติดต่อมาเรื่องเนี้ย ก็ตรงกับที่ว่า มันเหมือนกับว่ามันถูกรายงานได้ง่ายอะค่ะในแอปน้ำเงินเนาะเวลาจะไปลงถ้าเกิดว่าเจ้าของอะไม่ได้ยินยอมที่จะเอาไปให้ไปลงอะไรเงี้ย
อืม ถ้าเป็นคลิปนี่คือที่ผ่านมาที่ผมทำแทบจะ
อืม
100% นะ 100%ที่แจ้งไป ถ้าในกรณีที่เขาก๊อปไปแบบ 100% นะ FC ก๊อปไปแบบ 100% ก็ค่อนข้างที่จะได้ 100% อยู่แต่ในกรณีที่เขานำไปดัดแปลงดัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังไม่เคย ได้แจ้งตรงนั้นแต่ส่วนมากคนที่ก๊อปไปจะก๊อปไป 100% แล้วก็เอาไปลง ตอนนี้จะประสิทธิภาพแบบสูงอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าการทำงานระหว่างแอปแดงกับน้ำเงินอ่ะเขาจะเชื่อมอะไรกันได้เนาะเพราะว่ามันเป็นคนละแอปนะคะแต่พอมาโยงเนื้อหากันแล้วอ่ะมันสามารถคือแอปน้ำเงินเขาก็ทำให้แบบไวเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็มี จริงๆมี แอปต่อต่อ ก็เหมือนจะแรงเหมือนกันนะแอปต่อต่อ
เคยแจ้งเหรอ
ยังไม่เคยแจ้งแต่เคยเห็นเขาพูดอยู่
อืม
แต่แอปต่อต่อนี่คือแรงขนาดที่ว่าบางคนทำพวกขายสินค้าไงแล้วได้เงินแบบว่าเป็น หลัก หลักหลายอย่างเงี้ยหลักเยอะมากแล้วทีนี้มาละเมิดลิขสิทธิ์อะไรพวกเนี้ย มันอาจจะทำให้ เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยกล้าพวกถ้าพวกเกี่ยวกับเงินเยอะๆ
อืม ค่ะก็
ก็เป็นข่าวอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับ FC เผื่อใครที่บอกว่าเอ๊ะไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะครับคือเจ็บคอนะผมเจ็บคอก็พอเจ็บคอก็ไม่อยากจะพูด อาจจะเป็นช่วงนั่นแหละไปเข้าดาวแล้วก็เดินทางกลับมาก็จะเหนื่อย
ค่ะ
พักปีใหม่ด้วยวันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลให้ FC เผื่อจะเป็นประโยชน์ด้วยนะว่าในโซเชียลแพลตฟอร์มสีน้ำเงินเนี่ย ใครที่อยากจะ คัดลอก คลิปของเพื่อนๆไป ถ้าหากว่าคุณไม่ได้แบบว่าทำเพื่อ เกี่ยวกับพวกธุรกิจที่มีเกี่ยวกับเงินมาเกี่ยวข้องเนี่ย มันอาจจะพอก๊อปได้อยู่แต่ว่า ถ้ากดต่อไปเนี่ย คุณทำให้เพจเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆขึ้นมีค่ามากขึ้นเนี่ยแล้วก็ไปก๊อปข้อมูลเข้ามาเนี่ยมันอาจจะโดนรายงานแล้วก็ทำให้เพจเราปลิวได้ นะครับ ก็หลังจากที่รายงานไปเพจนั้นตอนนี้ผ่านมาประมาณ 5-6 วันแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะมีการอัปเดตอะไรได้เลย ผมเข้าไปดูอยู่ไม่มีการอัปเดตขึ้นมา
ก็ยังไม่เห็นว่าอัปเดต
ใช่ก็น่าจะเป็นไปตามที่เขาแจ้งมาให้เราฟังนี่แหละว่า โดนเพิกถอนการเข้าถึงแล้ว นะครับ
ค่ะก็จะประมาณนี้ ที่ว่าพี่เหน่งฟ้องใครก็คือฟ้องระบบสีน้ำเงิน
อัพ แล้วก็ได้ผลด้วยได้ผลด้วย 100%
<laughs> คือฟ้องไปที่ระบบโดยตรง
ครับผม
แต่ว่าไม่ได้ฟ้องในเรื่องของกฎหมาย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ Mayday Story สวัสดีครับ
ค่ะ